อ่านให้ฟัง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนวิชา 10103 ทักษะชีวิต Life Skill หน่วยที่ 1 ถึง 15
ฟังครบแล้ว 1 หน่วยใน 10 ข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ 6-8 ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ 4 ความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศสื่อและดิจิทัล แนวคิดข้อที่ 1 เทคโนโลยีดิจิทัลมีการพัฒนาก้าวหน้าอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและการเปลี่ยนแปลงของโลกอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง สภาพแวดล้อมดิจิทัลทำให้เกิดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ใหม่และจำเป็นที่บุคคลต้องมีทักษะศตวรรษที่ 21 ข้อ 2 ความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศสื่อและดิจิทัลเป็นทักษะศตวรรษที่ 21 ที่บูรณาการแนวคิดและทักษะความฉลาดรู้ทั้ง 3 เป็นองค์รวมเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน ตอนที่ 4.1 เทคโนโลยีดิจิทัลและสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ใหม่และทักษะศตวรรษที่ 21 เรื่องที่ 4.1.1 แนวคิดและผลกระทบของเทคโนโลยีดิจิทัล กิจกรรม 4.1.1 ข้อที่ 1 การติดต่อสื่อสารผ่านเครื่องมืออุปกรณ์ใดที่มีบทบาทมากขึ้นในยุคดิจิทัล แนวตอบกิจกรรมข้อที่ 1 การติดต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ข้อที่ 2 ปัญญาประดิษฐ์ส่งผลกระทบการจ้างงาน การว่างงาน และตำแหน่งงานจำนวนมากเพราะเหตุใดจงยกตัวอย่าง แนวตอบกิจกรรมข้อที่ 2 เพราะปัญญาประดิษฐ์สามารถทำงานแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่ำกว่า สามารถทำงานได้ตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงต่อวัน ยกตัวอย่างเช่นฮีผู้ประกาศข่าวปัญญาประดิษฐ์หรือ AI คนแรกของโลกเป็นนวัตกรรมของสำนักงานข่าวซินหัวของจีน สามารถทำงาน 24 ชั่วโมงต่อวันบนเว็บไซต์และทุกแพลตฟอร์ม สามารถเรียนรู้ได้จากวิดีทัศน์การรายงานข่าวไลฟ์สด การอ่านข่าวได้อย่างเป็นธรรมชาติเช่นเดียวกับผู้ประกาศข่าวมืออาชีพ ข้อ 3 ถ้าท่านจะจำลองสภาพเรือนไทยเพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าไปในห้องต่างๆ ภายในได้เสมือนจริง กับเข้าไปดูจริงๆ ควรใช้เทคโนโลยีใด ตอบกิจกรรมข้อ 3 ความเป็นจริงเสมือนหรือ VR เรื่องที่ 4.1.2 สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ใหม่และทักษะศตวรรษที่ 21 กิจกรรม 4.1.2 ข้อ 1 นวัตกรรมการศึกษาของโลกในรูปแบบการจัดเรียนออนไลน์สำหรับคนจำนวนมากเป็นอย่างไรตอบกิจกรรมข้อที่ 1 การจัดการเรียนรู้ออนไลน์สำหรับคนจำนวนมากหรือเป็นที่รู้จักและเรียกโดยย่อว่า MOOC หรือ MOOC เป็นนวัตกรรมการศึกษาของโลกในรูปแบบการจัดเรียนการสอนออนไลน์ โดยผู้เรียนจำนวนมากสามารถเข้าศึกษาเรียนรู้พร้อมๆกันได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัด เปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจในเรื่องเดียวกันเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน และการเข้าถึงการศึกษาของประชากรโลกเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ลดความเหลื่อมล้ำ โดยการจัดการเรียนรู้เป็นการสอนหลักสูตรระยะสั้นมีตารางกำหนดไว้แน่นอน ข้อ 2 ทรัพยากรการศึกษาแบบเปิดโดยทั่วไปมีลักษณะอย่างไรตอบกิจกรรมข้อที่ 2 ทรัพยากรการศึกษาแบบเปิดโดยทั่วไปมีรูปแบบดิจิทัลและได้รับอนุญาตโดยผู้สรรสร้างเช่นใช้ให้เผยแพร่ดัดแปลงโดยเปิดให้เข้าถึงและใช้บริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ข้อ 3 ทักษะศตวรรษที่ 21 ใดที่มีความจำเป็นต่อผู้เรียนในสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ใหม่ในยุคดิจิทัลแนวตอบกิจกรรมข้อที่ 3 ความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสื่อดิจิทัลตอนที่ 4.2 แนวคิดความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศสื่อและดิจิทัลเรื่องที่ 4.2.1 แนวคิดพื้นฐานของความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศสื่อและดิจิทัลกิจกรรม 4.2.1 ข้อที่ 1 ความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศครอบคลุมความรู้และทักษะใด แนวตอบกิจกรรมข้อที่ 1 ความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศครอบคลุมความรู้และทักษะการระบุความต้องการสารสนเทศ การค้น การประเมินการใช้ และการมีจริยธรรมและเคารพกฎหมาย ข้อ 2 จงอธิบายความสำคัญของความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศสื่อและดิจิทัลต่อบุคคลในการศึกษาและการเรียนรู้ แนวตอบกิจกรรมข้อที่ 2 ความฉลาดรู้เรื่องสารสนเทศสื่อและดิจิทัลมีความสำคัญต่อบุคคลในการพัฒนาการเรียนรู้ โดยเฉพาะการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างอิสระ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โดยหลักคิดการเรียนรู้วิธีการเรียนซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นของบุคคลในศตวรรษที่ 21 และการเรียนรู้ในอุดมศึกษา ข้อ 3 บุคคลที่หมกมุ่นและใช้เวลาอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ตลอดเวลาถือว่ามีปัญหาและขาดลักษณะพลเมืองดิจิทัลที่ดีอย่างไร แนวตอบกิจกรรมข้อ 3 บุคคลขาดความสามารถในการจัดการเวลาหน้าจอ การบริหารเวลาการใช้อุปกรณ์ยุคดิจิทัลรวมไปถึงการควบคุมเพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และโลกภายนอก อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมทั้งความเครียดต่อสุขภาพและเป็นสาเหตุก่อให้เกิดความเจ็บป่วยทางกาย ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียทรัพย์สินเพื่อใช้รักษาและเสียสุขภาพในระยะยาวโดยรู้เท่าไม่ถึงการ เรื่องที่ 4.2.2 การค้นและการประเมินสารสนเทศและสื่อ กิจกรรม 4.2.2 ข้อ 1 ถ้าต้องการค้นสื่อการศึกษาที่มีในห้องสมุดต้องใช้เครื่องมือสืบค้นใด แนวตอบกิจกรรมข้อ 1 OPAC หรือเว็บ OPAC เป็นเครื่องมือสืบค้นสื่อการศึกษาของห้องสมุด ข้อ 2 การค้นแบบ Single Search มีข้อดีอย่างไร แนวตอบกิจกรรมข้อ 2 การค้นแบบ Single Search อำนวยความสะดวกในการสืบค้นสารสนเทศจากฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์หลายฐานพร้อมกันโดยสืบค้นครั้งเดียว ข้อ 4 URL ของเว็บไซต์ใช้ในการประเมินเว็บไซต์ได้หรือไม่ แนวตอบกิจกรรมข้อ 4 URL เช่น .edu .ac .gov แสดงความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์ เพราะเป็นของสถาบันการศึกษา สถานอุดมศึกษา และหน่วยงานของรัฐ และยังพิจารณาการเชื่อมโยงลิงก์ไปยังแหล่งอื่น ๆ ที่เชื่อถือได้เช่นเดียวกัน ข้อ 5 จงระบุว่าข่าวลักษณะนี้เป็นข่าวแบบใด ข้อกข่าวที่จงใจทำให้คนเข้าใจผิด และกระทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้องไม่สมควร สร้างความเสียหายให้แก่คนที่เชื่อข่าวลวงดังกล่าว และเมื่อมีความผิดหวังไม่ได้รับอะไรบางอย่างที่ข่าวลวงบอกพวกเขาจะได้รับ ก็ก่อให้เกิดความเกลียดชังหน่วยงานที่พวกเขาหวังว่าจะให้อะไรบางอย่างกับพวกเขา ข้อขอข่าวที่ไม่ใช่เรื่องจริง มีแต่คนนำมาเผยแพร่โดยใช้คำว่า ได้ยินมาว่า หรือเขาเล่าว่า หรือเขาพูดกันว่าข่าวแบบนี้ทำให้คนแตกตื่น เป็นกังวล แนวตอบกิจกรรมข้อ 5 ข้อกคือข่าวลวง และข้อขอคือข่าวลือ เรื่องที่ 4.2.3 การใช้สารสนเทศสื่อและดิจิทัลอย่างมีจริยธรรมและถูกต้องตามกฎหมาย กิจกรรม 4.2.3 ข้อที่ 1 เมื่อนำผลงานเขียนของผู้อื่นมาสนับสนุนข้อความที่เขียนในรายงานของตน ควรดำเนินการอย่างไรเพื่อให้ถูกต้องตามหลักจริยธรรมและถูกกฎหมาย แนวตอบกิจกรรมข้อที่ 1 การอ้างอิงเพื่อแสดงการรับรู้ลิขสิทธิ์ของเจ้าของผลงานที่ผู้เขียนได้นำข้อความมาใช้โดยอ้างอิงในเนื้อหา และในรายการบรรณานุกรมหรือเอกสารอ้างอิงท้ายรายงาน ข้อ 2 นักศึกษาควรปฏิบัติต่อบุคคลบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างไร แนวตอบกิจกรรมข้อ 2 การใส่ใจคนเป็นอันดับแรก การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพกฎหลักในการปฏิบัติต่อผู้อื่น คือคุณต้องการได้รับการปฏิบัติอย่างไรก็จงทำแบบนั้นกับผู้อื่นด้วย ข้อ 3 ทำไมจึงต้องคิดก่อนโพสต์ แนวตอบกิจกรรมข้อ 3 เพราะทุกคนสามารถมองเห็นโพสต์ของเราได้ทุกเมื่อ และการเกิดร่องรอยดิจิทัลที่สามารถย้อนติดตามได้